Some love that makes some love that lasts, lasts, lasts.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับช่องหงุดหงิดทีวีนะครับ เป็นไง เพิ่งมี intro เป็นไง วันนี้ก็อยู่กับเกม Didi Fish นะครับผม หรือเกมตกปลาดีดีนั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมจะมาถอนให้ดูนะว่ามันถอนได้จริงหรือเปล่านะ โอเค แล้วก็กดมาที่แลกเปลี่ยนอั่งเปานะครับ กดไปเลย นี่นะ ก็ถ้าคนที่ไม่มี วี ไอ พี เนี่ย ก็จะสามารถถอนได้ห้าอั่งเปา ได้ห้าบาทนะ แต่ว่าผมมี วี ไอ พี หนึ่งนะครับ ก็สี่อั่งเปาสิบบาท ก็ถอนได้สอง สองครั้ง ก็แสดงว่าผมจะถอนได้ทั้งหมด ยี่สิบบาทนะครับ นี่ กดแลกเปลี่ยนไป รอแป๊บหนึ่งนะ จากนั้นเราก็ใส่เบอร์ wallet นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมใส่ เดี๋ยวผมจะเซ็นเซอร์นะ ไม่เปิด อ่า โอเค ตอนนี้ผมใส่เบอร์เรียบร้อยนะ ก็กดถัดไปนะครับ แล้วจากนั้นเราก็ก็กดยืนยันไปนะครับ ว่าเราใส่เบอร์ถูกแล้วเนาะ ก็นี่ครับ มันก็จะขึ้นแลกเปลี่ยนสำเร็จนะ ก็มาดูที่บันทึกการแลกนะครับ นี่ อันข้างบนสุดเลยเห็นเปล่า กำลังจัดส่งนะครับ มาเดี๋ยวผมจะแลกแลกอีกอันหนึ่งนะ กดแลกเปลี่ยน จากนั้นก็ใส่เบอร์ wallet เหมือนเดิม กดถัดไปกดยืนยัน อ่ะ อันนี้คือแลกเรียบร้อยแล้วนะ นี่อั่งเปาผมเหลืออยู่หกอันนะครับ นี่ก็มาดูตรงนี้นะ ก็รอแป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่เรากดอันนี้นะ กดมาดูก่อน เราบอกว่าคุณแลกสี่บาทสำเร็จแล้ว เรากำลัง เราจะดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็รอ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ รอเงินเข้า เดี๋ยวตัดไปตอนเงินเข้าเลยเนาะ ผมอ่ะ ดูนะครับ จาก Player Max นะ ก็ดูเวลานะ ก็ไม่ถึง สิบ นาทีด้วยซ้ำไปนะครับผม ก็แค่ สาม นาทีเนาะ ผมถอนตอน สิบโมงยี่สิบเจ็ด นะครับ เข้า ก็เข้าตอน สิบโมงยี่สิบเจ็ด นั่นแหละนะ แต่เอ่อ รู้สึกว่ามันจะไม่แจ้งเตือนนะครับ ก็อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะ ใน iOS ผมไม่มั่นใจว่ามีหรือเปล่านะครับ นี่นะ ค่าธรรมเนียมไม่มีนะครับ จาก Player Max นะครับ ก็คืออันนี้คือจ่ายจริงนะ เดี๋ยว ผมก็จะหาแอปใหม่ๆมาแนะนำเรื่อยๆนะ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมคงมีแค่นี้แหละนะ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ ผมก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าผมจะลงคลิปอันไหนบ้างนะ